ก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็จะไปทำเขาเรียกว่ากิจกรรม อะไรนะกิจกรรมเพื่อสังคมไหม ก็คือ ทางอีซูซุคิงยนต์นะครับก็จะมอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่ทางที่ปรึกษาการขายนะครับเลือกว่าจะให้โรงเรียนไหนพี่ต่ายก็เลือกโรงเรียนหนองไผ่ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่ายังขาดแคลนพวก อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนพี่ต่ายก็เลยเลือกมอบคอมให้โรงเรียนนี้และตอนนี้ก็นัดกันไว้แล้ว 11 โมงนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่ายกำลังจะเดินทางไป น้องการตลาดไปรอแล้ว ก็จะเอาน้องเขียวไปนะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ZP ราคา 990,000 บาทเป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองตัวนี้ยังไม่ได้แว็กยางนะเพราะว่าเขาทำถนนนะครับ เนี่ย คิดถึงสมัยที่ตัวเองเรียนนะครับสมัยที่พี่ต่ายเรียนคอม ก็ยังต้องใช้เขาเรียกว่าไงอะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ก็นั่งสองคนน่ะ คอมพิวเตอร์หนึ่งตัวก็นั่งสองคน แต่พี่ต่ายยังไม่รู้นะว่าโรงเรียนอยู่ไหนเดี๋ยวค่อยโทรถาม คุณครูเปิ้ลที่พี่ต่ายดิวไว้ วันนี้ลูกค้าขึ้นโชว์รูมน้อยอยู่นะ แต่ว่าลูกค้าจะมาตอนเที่ยงนะเที่ยงเป๊ะเลยนะถ้าเที่ยงเป๊ะนี่เข้ามาเลยมาเป็นชุดเลย <laughs> ขอให้เที่ยงขอให้เที่ยง <laughs> ชีวิตคนไม่เที่ยงแต่ว่าถ้าเที่ยงลูกค้าเข้า <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อน เจอละโรงเรียนหนองไผ่ใหญ่นะครับ ก็ตามคาดนะครับคนอื่นไปครบหมดแล้วเหลือพี่ต่ายคนเดียว <laughs> แต่ทางเลี้ยวเข้าโรงเรียนวะ นี่ตรงนี้แน่นอน อุ้ยเขารดน้ำต้นไม้ เหยียบละ <laughs> เอาเขาไม่ว่าอะไร เดี๋ยวพี่ต่ายจะจอดตรงนี้แหละ น้องเจ้า เสื้อแดงนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของช่องจันเจ้าพาทัวร์นะครับช่องนี้นะยอดวิวอยู่ประมาณ 3-4 ล้าน <laughs> คนติดตามประมาณล้านต้น
ตามไม่ทันหรอก ตามพี่ต่ายไม่ทันหรอก
ๆก็อันนี้จะเป็นน้องเจ้านะครับน้องเจ้าแล้วก็คุณนายเนาะ <laughs> มาเตรียมสถานที่ไว้คุณนายเปิดหน้าหน่อยวะ เดี๋ยวเขาลืม คุณนายยิ้มฟันหลอไม่น่าถึงปิด <laughs> น้องโมดน้องโมดอันนี้ชื่ออะไรครับทีมงานอีกคนหนึ่งคนใหม่พี่ต่ายลืมชื่ออะไรนะ
เฟิร์นค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อเฟิร์นอันนี้นะพี่ต่ายลืมยังไม่ได้ถามชื่อ
น็อตครับ
น็อต เดี๋ยวก็ลืม <laughs> พี่ต่ายไม่จำใครจำแต่น้องโมดคนเดียว คุณนายโมดคุณนายโมด
เป็นแม่บ้านคุณนายค่ะ
ก็อันนี้จะเป็น โรงเรียนนะครับ อันนี้มีนักเรียนประมาณกี่คนครับอาจารย์
66
ประมาณ66แล้ว คุณครูประมาณกี่ท่านครับ
ครูประมาณ11ค่ะ
11ท่านอ๋อครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหาร ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับอาจารย์ครับ ครับอันนี้เป็นโรงอาหารไหมครับเนี่ย อ๋ออันนี้ก็จะมีแม่ครัวมีเตรียมแต่ว่าสมัยนี้ดีนะก็เรียกว่าเด็กๆนี่คือกินแบบ อาหารครบทั้ง5 หมู่อ่ะสมัยพี่ต่ายนี่ <laughs> ห่อกินใครกินมันอันนี้มีโรงอาหารด้วย ใส่แมสไหมใส่แมสไหมพี่ต่ายมีแมสนะ
อะไร
<laughs> เอาของพี่ไปก่อนก็ได้เจ้าไม่เป็นไรอยู่ที่รถ
เดี๋ยว ถ่ายรูปมอบเลยไหมฮะ
คุณนายถอดแมสรุ่นใหม่ไปยืนคู่คอมหน่อยไปจะถ่ายรูป
อธิบายให้ฟังก็โครงการนี้นะคะ ก็เป็นครั้งที่10แล้วเนาะที่ทางคิงยนต์จัดขึ้นมาค่ะ ปกติอะค่ะ เราจะรวบรวม คุณครูผอ.หรือว่าอาจารย์นะคะไปร่วมกันรับมอบคอมพิวเตอร์ที่สาขาสำนักงานใหญ่ แต่ว่าช่วงสถานการณ์ช่วงนี้เป็นโควิดเนาะเราก็เลยมามอบให้ถึงที่เลยสถานการณ์โควิดใช่เราก็เลยมามอบให้กับทางเรียนถึงที่เลยค่ะ
จ้ะเป็นโควิด โอเค คุณนายแจกเบอร์ไหมล่ะเผื่อมีหนุ่มขอ <laughs>
044
044 โทรไปได้ซื้อรถก็โอเคครับขอบคุณน้องมดมากๆน้องมดเดี๋ยวพี่ต่ายขอถ่ายรูปนิดนึง โอเคขอบคุณครับ
ล่าสุดเราก็เจอกับยูทูบเบอร์อีกหนึ่งท่านนะฮะ
ช่องใครฝากช่องสิ
<laughs> เฮ้ยคิดว่ามีคนเดียวเหรอกล้อง <laughs> อันนี้มีทั้ง3อันเลยเฮ้ย เดี๋ยวเจ้า
ผู้การต่ายนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รู้สึกผิดเลย
เฮ้ยเจ้าเวลาถ่ายพี่มีพุงเมื่อวานไปดูไลฟ์สดย้อนหลังพุงอย่างใหญ่เลย <laughs> จ้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ ต่ายนะฮะช่อง YouTube นะฮะต่ายอีซู
ฝากถือก่อน
Rabbit
เราต้องป้องกันนะคะ
ต้องใส่แมส
สวมใส่แมสด้วยนะคะ
นี่ อย่างที่ส่วนรวม
วันนี้มาคนเดียว
โอเคขอบคุณครับ
โอเค number one โอเค number one อ่ะ
ตอนนี้ก็รอคณะครูอาจารย์นะครับ
มอบเลยไหม
มอบได้เลยมอบได้เลย
ไปเดี๋ยวเรียนเชิญคณะครูกันน้องๆเข้าได้เลยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวท่านผออยู่นั่น
เดี๋ยวให้น้ำมดจัดก่อน
เดี๋ยวทำพิธีแบบเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย
ให้มดนั่นเลยก็ได้
ก็ไป
ให้มดมอบได้เลยก็ได้
ไม่ใช่ไหม10,000 กว่าบาทนะฮะเครื่องนี้ 13,000 กว่าบาท
คุณนายเข้าไปมอบแล้วก็เดี๋ยวไปต่ายถ่ายรูปให้
คือยูทูบเบอร์ทำงานกันที่หาไว้ป่วงเลย
<laughs> คือถ้าเราไปมอบมันยังไม่ได้ถ่ายไง
ไม่มีคอนเทนต์ลง
<laughs> เลยให้มันไปมอบดีกว่า
พี่ต่ายต้องเข้า
เดี๋ยวฝากน้อง
เดี๋ยวถ่าย
<laughs> ได้ครับ
พี่ต่ายหน่อย
เอามาถ่ายพี่ต่ายหน่อย
จริงถ่ายเลย
เนี่ยกดตรงนี้ถ่ายรูปนี่ไงพี่ต่ายเลย
จริงๆ โอเคนะครับหนึ่งสอง
ตรงกลางเลยครับ ได้หมดไปออย
ครับหนึ่งสอง
ไม่ต้องยิ้มก็ได้นะครับไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
รบกวนครับป๊อปนิดนึงฮะเอาน้องๆด้านล่างครับ หนึ่งอันสองอัน
ถือให้มันอยู่ใต้คางตัวเองลูก
สองอันครับผม อีกอันหนึ่งข้างๆสองอันครับคุณครูครับรบกวนฮะ
ให้พี่ถืออันนึงไหมเจ้า
แล้วก็อีกอันหนึ่งฝั่งนี้
ฝั่งนี้มาจะได้ไม่บังคนอื่น
พี่ต่ายต้องอยู่ตรงโน้น พี่ต่ายต้องอยู่ตรงกลาง พี่ต่ายต้องอยู่ตรงกลางโอเคฮะ อาจารย์ชูขึ้นก็ได้ครับผมชูขึ้นตรงๆเลยครับโอเคครับ หนึ่งสองสามครับหนึ่งสอง อ้าวเฮ้พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามเฮ้ โอเคเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับคุณครูขอบคุณครับ นักเรียนนั่งก่อนฮะคุณครูให้นั่งก่อนสักครู่หนึ่ง
นั่งแบบเดิมก่อนลูกนั่งแบบเดิมก่อน ใครจะรับไปมอบไป
มาพี่ขอครบคืน ใกล้วาเลนไทน์แล้วมีแฟนยัง
<laughs>
วันนี้ทำงานเป็น
เดี๋ยวอาจารย์นั่นแหละ
แม่บ้านเหล่ากาชาดเต็มที่
นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง ครับเดี๋ยวรบกวนกดไลค์ให้นิดนึงครับเอาแบบท่าเด็ดของเราเลยครับ หนูกดไลค์ลูกกดไลค์ลูกยกให้ถูกนิ้วนะ <laughs> ยกนิ้วอื่นนะ <laughs> โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองครับขออีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับ พี่ต่ายกลัวว่าเด็กยกไปแล้วสะดุดมาอาจจะไม่ได้ใช้คอม
เมากล่องลูกปาล์มเพชร
ไอ้ที่มีปลั๊กอันนั้นได้เลย เดี๋ยวพี่เก็บภาพนิ่งให้ เออว่ะคุณนายต้องเอาสายมาให้
เป็นอะไรนะตอนนี้ก็นะคะเรากำลังเช็คอยู่นะคะว่าเครื่องเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเครื่องมีปัญหาเดี๋ยวโมดนะคะจะเป็นคนดูแลต่อเอง
เออเดี๋ยว อ๋อ
ก็ล่าสุด
หมายถึงน้องมดจะซื้อเครื่องใหม่มาให้
เอาไปเคลมให้ค่ะ
เอาไปเกม
ล่าสุดลูกค้าทีวีได้ของรางวัล งานเลี้ยงลูกค้าทีวีเปิดไม่ติดโมดก็ดูแลจัดการให้ค่ะ
อืม อ๋อคือเราไม่ได้เอาของไม่ดีมาให้คือเราของนี้ต้องใช้ได้จริง
ใช่ ใช่แล้วก็
มีการรับประกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ไปจัดการให้ลูกค้าเลย
โอ้สุดยอดเลย อืมสมเป็นคุณนายจริงๆติดไหมครับติดไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ของที่ของคิงยนต์นะครับมอบให้ทางโรงเรียนก็ต้องบอกว่าเป็น ตัว HP ไหมเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำทางล่างคอมพิวเตอร์เลย
ใช่
อันนี้ใครเป็นคนจัดสรรน้องมด
ใช่ค่ะ
เลือกของดีมากมดจ๋า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพูดถึงมันก็ดีกว่าสมัยแต่ก่อนนะถ้าเป็นสมัยพี่ต่ายเรียนเนี่ยตูดมันจะยาวประมาณเนี้ย <laughs> เออ
อันนี้ถือว่าแพงสุดครั้งนี้คือแพงสุดตั้งแต่ทำมาเลย
เออ ก็พี่ต่ายก็ว่านั่นจริงแหละเพราะว่าพวกจอพวกอะไรมัน อยู่ด้วยกันเลยไม่ต้องมี คงมีเคสแยก
CPU อยู่ข้างในเลยไม่ต้องมีแยก
อืม
อันนี้คือลง Windows อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
พร้อมใช้งาน
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้รอบนี้คือพิเศษให้ปกติจะให้แต่คอมแต่ไม่ให้โปรแกรม <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
พี่ว่านะคือลงเอง ใช่
อันนี้พิเศษพิเศษ
อันนี้คือลงให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้แถมโปรแกรมด้วย
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับใช้งานได้เลย ต้องขอบคุณน้องมดขอบคุณสวยที่ช่วยดูแลน้องไผ่ใหญ่เขตของพี่ต่ายอย่างดีอืม แป๊บหนึ่งนะครับ
มันจะนานนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเคยไปเปิดอยู่ไปเปิดและลองใช้คือจะหมุนอย่างเงี้ยคือใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ
แรมกี่จิกค่ะ
เทป อืม ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอันนี้จำไม่ได้อะค่ะ
นะ
ครั้งแรกครั้งแรก
เพราะว่ามันจะหมุนนานมาก
ครั้งแรกจะบูตนานหน่อยนะเพราะว่ามันต้อง set Windows ด้วย
ครับ ครั้งแรกระบบกำลังอาจจะทำความเข้าใจกันอยู่ว่าตัวไหนเป็นเมาส์ตัวไหนเป็นคีย์บอร์ด <laughs> กำลังวิ่งหากันอยู่รอนิดนึงครับ แล้วที่นี่มีกี่เครื่องแล้วครับอาจารย์
ทั้งหมดกี่เครื่องแล้ววะห้าเครื่องเจ็ดเครื่อง
7เครื่อง
ค่ะ
แล้วอันนี้เราต้องใช้สอนเด็กด้วยไหมครับหรือว่าใช้เฉพาะงานอ๋อต้องใช้สอนเด็กอีก
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เจ็ดเครื่องสอนเด็ก
7เครื่องนี้สอนเด็กยังไม่รวมของอาจารย์ใช้งานอีก
ครับงาน
ก็ไม่
ของคุณครู
มากจะเป็นโน้ตบุ๊ก
พอใช้
ซื้อเองค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
ครับ
ของครูก็จะเป็น
ส่วนมากจะเป็นครูซื้อเอง
ครับ
โน้ตบุ๊กซื้อเองค่ะ
ครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทยอยดูแลให้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ทาง
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับทางคุณนายฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาดูแลให้เรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง หมดติดแล้วเรียกพี่นะ <laughs> พี่ไปถ่ายหนึ่ง <laughs>
เออไปก่อนก็ได้
อันนี้ก็จะเป็น
ดื่มกาแฟเราก็ได้ครับ ว่ามันจะเย็นก่อน
เจ้าดื่มกาแฟไหม
ดื่มดื่ม
แต่พี่ดื่มมาแล้ว อันนี้ทางโรงเรียนนะครับน่ารักมากก็จะมีการเตรียมเครื่องดื่มไปให้ด้วยก็จะเป็น ขนมไหมขนม ซึ่งเราก็เกรงใจนะเราไม่อยากให้มา สิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยคือของพี่ต่ายก็คือมามอบเสร็จแล้วก็ขอบคุณกันแล้วก็กลับแค่นั้น ขนมนี่ก็เดี๋ยวพี่ต่ายคงไม่กินเดี๋ยวไว้ให้เด็กนั่นแหละ กาแฟก็ กินกาแฟดำ ตัวดำมันกินกาแฟดำ <laughs>
ยังไม่หมด ใช่มันไม่รู้ว่าเก่งอะไรแต่ว่าพูดมากเป็นอันดับหนึ่ง
ไปไหนกันจ้าเด็กๆสวัสดีครับโอ้ยน่ารักมากเจอหน้าปุ๊บสวัสดีก่อนเลย สวัสดีครับผม อันนี้ทำไมหน้าบูดจัง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอุ้ยน่ารักมากครับโรงเรียนดูมีอย่างนี้ด้วย สมัยพี่ต่ายเรียนเนี่ยก็จะมีไอ้แทงตัวเนี้ยน้ำก็ไม่ค่อยมีนะจริงๆสมัยแต่ก่อนนะตอนอยู่เรียนอยู่ชุมพวงอ่ะบ้านหนองลุมปุก โรงเรียนบ้านสลาย ก็จะมีแทงเราก็ต้องมากินน้ำจากแทงนี้แหละแล้วมันไหลนี่โหไหลทีละหยดต่อแถวประมาณ400-500 เมตร <laughs> แต่นี่ดีครับพัฒนาขึ้นละ แต่ก็ยังว่าอุปกรณ์ตัวไหนขาดเราช่วยได้เราก็ช่วย <laughs> คุณนายมด <laughs> ก็ ตอนนี้
มันยังบู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์อย่างนั้นเดี๋ยวมาแล้วรอสักครู่ก็แต่น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแหละครับ ก็คือมันครั้งแรกแหละครับเพราะมันมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยให้รอเนี่ยรอทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยครับ ตัวเล็กตัวเล็กเอาไปใส่ในรถพี่ต่ายหน่อยครับ น้องมดอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ต่ายกลับก่อนนะกลับน้องมดยืนเฝ้าให้ดีเฝ้าให้ติดนะ <laughs> โอเคอาจารย์เดี๋ยวต่ายกลับก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับได้ดื่มมาแล้วครับก็เดี๋ยวยังไงขนมมาฝากขนมฝากให้เด็กฝากให้เด็กครับฝากให้เด็ก โอเคไปก่อนนะครับ ไปนะครับคุณนาย <laughs>